วันนี้คุณคิดไหมครับว่าจะยิงตราดได้ถึง 5 ประตู
Today, do you think we can make a score of five goal? Do you think we can score five goal before?
No. <laughs>
ไม่นะครับ เราไม่ได้คิดว่าเราจะมีถึง 5 ประตูนะครับ
Maybe Buddha help us. <laughs> But
อาจจะเป็นพระพุทธเจ้าที่ช่วยเรานะ
most important thing, we didn't stop. We attacking, attacking second half, afraid defending. That's we can score.
โอเคครับเขาก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราโจมตีเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราก็เปิดโอกาสให้ทีมเราได้ไอคะแนนมากขึ้นครับ
คิดยังไงกับการเบิกสกอร์ของคริสติยานแล้วก็วันนี้ยิงคนเดียว 5 ลูก
What do you think about the first goal and the five goal of Christian Kirovski today?
Christian is the good header. I think his strong point is we must use this one. The meeting I said go always second post waiting the crossing.
อืม
That's why I think today good positioning and also ball is good, send a good crossing. That's why he can score. Huh?
เขาบอกว่าคริสเตียนเนี่ยเขาเป็นมีจุดเด่นด้านการโหม่งอยู่แล้ว ซึ่งนั่นเป็นจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็ ตอนประชุมทีมเนี่ยเขาโค้ชก็บอกว่าเนี่ยให้คริสเตียนไป รอรับลูกที่สองเพื่อที่จะทำประตูนะครับผมนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คริสเตียนมีโอกาสทำประตูได้
ในครึ่งหลังเนี่ยแมนอภิวัตเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็มีส่วนอย่างมากที่ทำให้ทีมได้สกอร์ในวันนี้คิดว่าการหายเจ็บกลับมาของแมนเนี่ยมีส่วนกับชัยชนะในเกมนี้
Okay, do you think Man Apiwat it's a part of this victory?
Yes, of course. I have plan today. Maybe second half put in and more aggressive in front, and they also can help Harishan. If Harishan only one, very difficult keep the ball and no support. That's why that's a plan.
ครับก็โค้ชก็บอกว่า อภิวัตนะครับมีส่วนที่ในเกมรุกอย่างมาก เพราะว่าถ้าเกิด โค้ชได้วางแผนไว้แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดวางคริสเตียนไว้คนเดียว นั่นก็คือว่าเขาไม่มีคน support คราวนี้โค้ชก็ครึ่งหลังโค้ชก็เปลี่ยนอภิวัตเนี่ยลงเพื่อไปช่วย support คริสเตียนครับผม
Thank you for coming today. We can show 5 goals today. Also win. You are waiting this 3 point. Also, we must continue and we will win more, give to you, and also need goal more, give to you, and come to cheer us, especially home game.
โอเคครับโค้ชก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับแฟนบอลที่มาวันนี้นะครับก็ 5 ประตูในบ้านก็เป็นสิ่งตอบแทนของโค้ชให้แฟนบอล ที่มาวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็ รอ 3 แต้มนี้มานานแล้ว แล้วก็ โค้ชอยากให้แฟนบอลทุกคน คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจนักเตะและทีมโค้ชสตาฟทุกคนเลยครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็แน่นอนก็เสียใจครับเสียใจก็ ยอมรับครับยอมรับความพ่ายแพ้ก็ คือฟุตบอลจริงๆแล้วก็ไม่ได้ห่างกันมากในครึ่งแรกนะเพียงแต่ว่านั่นแหละฟุตบอลการที่โดนสกอร์ นำไปก่อนแล้วก็ ต้องเอาคืนธรรมดาธรรมดาครับก็ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ครับ ก็ต้องกลับไปแก้ไขครับก็ต้อง ขอโทษอีกทีหนึ่งสำหรับ แฟนกับชาวตราดครับก็ต้องแก้ไขฟุตบอลมันเป็นอย่างเงี้ยฮะมัน เงื่อนไขอะไรต่างๆมันเยอะมันเยอะครับก็ต้องแก้กันไปครับแก้กันไปครับผม
วันนี้นักเตะตราดหลายคนเล่นต่ำกว่ามาตรฐานโค้ชจะแก้
ก็แน่นอนมันหลายอย่างฮะหลายอย่างเรื่องของสภาพความฟิตเรื่องของความเข้าใจเรื่องของ แรงต่างหลายอย่างที่สะสมมาก็ต้องไปแก้ไขตั้งแต่แมตช์ที่แล้วครับแมตช์ที่แล้วก็ เหมือนกันครับแต่แมตช์นี้พี่ว่ามันในครึ่งแรกพี่ว่ามันมีทรงมากกว่ามีทรงมากกว่าแมตช์ที่แล้วด้วยซ้ำแต่พอ มีอะไรบางจุดที่มันเสียประตูง่ายๆแล้วก็ทำให้ นั่นแหละศักยภาพของเขาธรรมดาครับการมาเยือนเขาแล้วเราไม่ได้เขาก็ต้องได้แล้วก็ จบที่สกอร์ ท่วมท้นแบบนี้ก็ต้องกลับไปแก้ไขครับผม